เจ้าดีครับพี่น้อง ม่วนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับ <laughs> บ่าวปางเขาบอกเขาจะมาหาปลานะ กะ นี่คือในทุ่งนาค่ะ โอ้โห ข้าวงามมากครับ แต่ว่าแดดมันค่อนข้างแรงนะครับเนาะ จะมาหาปลาแล้วทีนี้เราก็ลืมอะไรของมันก็ไม่รู้ ทีนี้มนก็เลยมีโอกาสถ่ายทุ่งนาให้พี่น้องดูค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นข้าวอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ย ฝั่งนู้นก็จะเหลืองแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ นาหมด ทุ่งนาหมดเลยครับ อุ้ย ข้าวงามงามพี่น้อง น้ำแห้งรู้ไหน มีปลาข่อนบ่ ปลาข่อน ปลาข่อน มีหอยก็เอาหอยนะ นี่ลูกปลาเหยียน ไอ้ไปปังมาเอาปลาเหยียน แล้วผมจะเขียดก็อย่างหู้นั่น ลุงเก๋าไว้ ตัวใหญ่นะ มาลองเตาเลย
เอางูเนี่ยน่ะ
อ๋อ
ตัวใหญ่
มาลองเตาได้เลย ก็ว่าจะปลาเหยียนได้มั้
กาวไปสองงู ปลาก็โน่ใหญ่ๆ กัน หัวงู
จะหูเหมือนปลาเหยียนได้ดีอะ
กาวก็โน่
มีปลาจูอยู่เตาเลย อันนั้นดูปลาเหยียนตั้งเหนือมานั่นจะหูนั่น ในที่มือมันไงบ้าไอ้สาว ตั้งตางตั้งเหนือน่ะ
แกงเต่าลีนี่มองกู
เออ นั่นแหละ ไหน โชว์ โชว์ โชว์
ก็จะแกงที่กู
ไปไหนวะ ไปไหน
ปลาช่อนกั้ง
งูอีหยังมั้
มันตัดแมงแสงแซ่บ ปลาซิวครับ
งูเยอะๆ ไอ้หมอ
ปลาซิวเยอะไปหมดเลย มีแมงดาก็เอาเฮ้ นี่ปลาช่อนกลางใส่เปี้ยมเลย
ใช่ใช่ปัง
ประมาณ ใส่เปี้ยมมากลมๆผมไปเลยใช่ก็
ใส่เปี้ยม
เนี่ยมัน
กะ
มือ
ในปลาช่อนกลาง
กามาวันขึ้นกานะวันหัว
ก็ใส่โคตรเลี้ยงมาเลยไม่ได้มอ ปอปุ่งให้ตีเนาะ กลางเลยก็เตอกับมือออกมือได้ไหนก็กะ
มาสวย มาล่านะ
ผ่านน้ำเมียนตุดมาอาบน้ำเมียนกันมื้อไหนเนาะ
จออยู่ข้าตาสีน้องจับจับใจ
มันโกใส่ไหมมันเนี่ย
ใช่นั่นเลย ยันฟังอ่ะ
กะไร พักการก็หือมีอะไรแน่นอนที่ไหนได้
ไม่ยอมค่ะ
อุ้ยบรรยากาศ ตรงนั้นก็จะเป็นหมู่บ้านครับหมู่บ้านนะเห็นเปล่า สมัยก่อนก็ที่มนเคยมาเที่ยวมาไถที่เขาลำกันนะครับ
ลงมาไปแก้วน้อย
แต่ตอน นี้ก็จะเป็นออกดวงแล้วนะครับ อีกนิดนึงก็จะเก็บเกี่ยวอะไร หลายขั้นตอนว่าเขาเก็บเกี่ยวกันยังไง นะครับเดี๋ยวมนจะถ่ายให้ดูนะครับเนาะแต่ละท้องถิ่นยังไม่เหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ยาใส่ ก็บัดขาไปเมือดละ หน่อย
เขามันงามงามครับพี่น้อง
งามมากเลย นี่นาของบ้านมวลเองนะครับแต่ว่าไม่ใช่นามวลออกมานาของ ญาติพี่น้องกันนั่นแหละ ในหมู่บ้านมวล ก็จะมาทำนาตรงนี้ ก็ต้องขี่รถขี่ อะไรมาทำนะครับแล้วก็มานอนที่นี่เป็น อาทิตย์อะไรอย่างนี้ครับ
ทางนี้มาหมุนมาจนพอเดินเปลี่ยนตัวหยับนั้น
เห็นทุ่งนาคิดฮอดมาม่วนเนาะ ไอ้เวียนไอ้กำมัน
ช่วยเป็นทันเลย
คือทุ่งนาเนี่ยมันก็มีอะไร มันก็ยาวลงไปถึงนู่นเลยครับดู มากเลย ทางนู้นก็จะเป็นภูเขาดินแดงภูเขาแหลงเล็งดินแดง
ไปยาวเธอมันถึงไงดู
ข้าวตรงนี้ก็จะเป็นข้าวอีกอย่างหนึ่ง สีขาว
เขาได้ชื่อก็อะไร
แน่หรอก
ปังอ่ะ
ไปเย็นนะครับ
นั้นดุนกันมีอะไรหรือเปล่าปันอะไรอ่ะครับพี่น้องดูดิ เป็นบ้าเหรอ
เจองูก่อน
ลูกไก่
ให้ช่วย กลางอะไรก็กาที่ไรมันมีเยอะใช่ไงชอบเยอะใช่ก็
ก็ผมชอบเขา
ข้าก็เสียหมดแล้วในตอนนี้ ใช่ไหมเนี่ยไม่เคยหมานปลานะ
มาละโอ้มาละไม่เอาไม่เอาไม่
ถ้ามีเห็นแบบเลยก็ว่างจะงูเหมือนกันเนี่ย เขาแก่มังเต้า
เขาอยากก็ห้องเดินขึ้น
เขาแก่มังเต้าเขาก็
เขาอยากเอาผ้าเอาเส้ตั้งอยู่ เดี๋ยววันนั้นเนี่ย มันแคบ
อีกสักนิดนึงก็จะได้เป็นข้าวทำเป็นข้าวเมาได้เลยนะครับ ฝนก็จะตกแล้วครับพี่น้องเอ้ย
มันตกง่าย
ปล่อยเลย เฮ้ยก็มาไม่ได้ก็ยิบยับปลาอันนี้
ๆ
เฮ้ย ไปไหนมา
ไป
ไปเที่ยวนะทุง
ไปเที่ยวในทุ่งนามา
โอเคครับพี่น้องกลับบ้านนะครับ
เขาตรงนั้นดีๆ